ก็ติดตามงานจะไปทำอะไรอีกอะ
ก็เห็นมีไปคำชะโนดด้วย
ก็ไปไหว้พระไหว้อะไรต่าง ก็เป็นพื้นที่ทุกพื้นที่ในประเทศไทยไปอยู่ทั่วไปได้ ทำไมอ่ะ อ๋อนี่ประเด็นหลักไม่สนใจฉันเลยฉันดูรถซื้อหวยอย่างเดียวเนี่ย รอคอยให้ดีด้วยตรงนี้ มีอะไร คำถามเมื่อกี้เดี๋ยวให้โฆษกชี้แจงผมเขียนคำตอบไปแล้วนะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย
ท่านนายกคะเห็นที่บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขจะให้ครม.ปรับมติศบคในเรื่องการตรวจคนที่เข้ามาประเทศ
ใช่ใช่
ก็คือเป็นมติออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ต้องระมัดระวังเพราะแก้ไขนิดนึงเพราะสถานการณ์ในโอไมครอนมันระบาดอยู่ตอนนี้นะ ก็ต้องเดิมมันจะขอลดเป็น ATK ใช่ไหมตอนนี้ก็กลับมาใหม่ ก็ต้องเข้าใจนะต้องระมัดระวัง วันนี้ก็ในส่วนของพรรคผมก็ทราบจากหัวหน้าพรรคเรื่องการจัดเลี้ยงก็เลื่อนไปแล้วนะพอเห็นในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องโควิดนะรัฐบาลก็จำเป็นต้องทำนะโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลก็เห็นตรงกัน เลื่อนไปไม่มีกำหนด
อย่างมติที่ว่าปรับมติศบคเนี่ยคือเริ่มใช้มีผลวันที่ 16 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ตั้งแต่วันนี้ก็เมื่อกี้นี่ ไม่แน่ใจนะเมื่อกี้เนี่ยมติที่ปรับเมื่อกี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปป่ะ ตั้งแต่วันนี้ที่มีมติออกไป มีเรื่องอะไร มีไหม
เรื่องที่ท่านนายกจะเดินทางไปลงพื้นที่อุดรพรุ่งนี้อะค่ะ
จ้ะทำไมอ่ะ
ก็คือในส่วนของภารกิจไปติดตามงาน
ก็ติดตามงานจะไปทำอะไรอีกอ่ะ
ก็เห็นมีไปคำชะโนดด้วย
ก็ไปไหว้พระไหว้อะไรต่าง ก็เป็นพื้นที่ทุกพื้นที่ในประเทศไทยไปอยู่ทั่วไปได้ ทำไมอ่ะ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวส่วนตัวเมื่อไหร่ก็ไปดูที่ ไปเยี่ยมเยียนประชาชนนะแต่ละพื้นที่ท้องถิ่นอัตลักษณ์ก็ต่างกันออกไปนะนายกก็จำเป็นต้องไปเพื่อจะสร้างความ เข้มแข็งให้เขาไปดูเพื่อจะพัฒนาเขา แล้วทำไมนายกไม่ไปอ่ะ
ตรงนี้มีแผนจะพัฒนาคำชะโนดอะไร
ไอ้นั่นอีกเรื่องนึงไปดูก่อนไปฟังเขาดูก่อนเนาะไม่เคยไปหรอกก็เห็นแต่ในข่าวเฉยๆก็เป็นเรื่องของคณะทำงานเขาไปประสานมาเนาะ แต่ในพื้นที่ด้วยว่าจะให้ไปดูอะไรตรงไหนอะไรไงเนาะ เอาไว้ดีกว่าน้องจ๊ะนะ
เหมือนประชาชนในพื้นที่หรือว่าทั่วประเทศก็อยากให้ท่านนายกไปเช้าเพราะว่าจะได้ลุ้นหวยด้วยค่ะเพราะถ้าไปบ่ายอาจจะไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่ประเด็นหลักไม่สนใจฉันเลยฉันดูรถซื้อหวยอย่างเดียวเอ๊ะเธอถามแบบนี้ ก็ไปแต่เช้าอ่ะออก7 โมงกว่ามั้งตอนเช้ากลับเย็นๆอ่ะ โอเคนะ ขอบคุณจ้ะ